พ่อนิ่มงมหอย ภารกิจงมหอย ใส่อะไรนะ อุปูเย็นนี้ค่ะ
ใส่หลนปู
ใส่ล้นปูหรือว่าลาบปู ไม่รู้จะได้พอไหมนี่ เดี๋ยวค่อยเลือกนะคะ พ่อนิ่มบอกว่ามันเข้า เข้าโคนแล้ว
โคน
โอ้ ถ้าลูกเท่านั้นสิบลูกพอ อืม โตเดี๋ยวจะไปส่อง จะไปส่องในขันชาม โอ้
มาลงมา
ได้ ได้ขนาดนี้ก็ว่าหมานแล้ว
ลงมาลงมา
มันอยู่แถวริมบ่พ่อ
มันอยู่แถวพื้นธรณีพุ่น
ปาด
คันเอา
โอ้โห เอาเห่าใครวะน่ะ
อ้าวไอ้หนุ่มรถไถบ่
น่าจะใช่แหละ หนุ่มรถไถมาจอดรถอยู่บ้านนะเพิ่นจะไปไถมันใครไม่รู้
มันต้องอยู่นะ
โห
ต้องคันนะ
คือหมานเท่าล่ะมามับอ้าอยู่อยู่ พ่อนิ่มเอาที่เดียวนะคะ เอฟ ซี นี่ เออ มันเล็กก็ปล่อยไป แสดงว่าปล่อยหอยก็ได้อยู่เนาะหนองเรานี่
ได้
เออ เดี๋ยวซื้อมาปล่อยอีก เสียดายที่เราเจอตรงนั้นนะไม่ได้ซื้อ
ต้องตัดเอานั่นมา
ลูกโตๆเอาไอ้ทางมะพร้าวบ่
เออ
เออ พี่เอามาใส่ไหม แต่ว่าสามสาวก็อาบอยู่
มันก็เหม็นได้เหรอ
อืม อ้วนจังเลยเนาะ เขาเรียกว่าหอยมันเข้าเบ้าบ่ นี่นะคะ งมยังไม่ถึงสองนาทีป๊าดได้เยอะแล้วนั่นน่ะ มันจะพออ่อมพอแล้วเนาะนี่
อ๋อ นี่
ป๊าด ได้เยอะแล้วค่ะ เอฟ ซี ใส่ปูนะพอแล้วนั่นน่ะ โอ้ นี่ก็พอแล้วค่ะ เอฟ ซี เกินยี่สิบลูกแล้ว นึ่งกะหล่ำสุกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำลาบปูต่อนะคะ นี่นะคะ มาแล้ว กะหล่ำปีของเรา ป๊าดน้องอันชอบมากเลยนะนี่ เอาไว้กินกับไอ้นั่นนะพ่อ โอ้ทำน้ำพริกก็แซ่บ อันนี้นึ่งเปื่อยนะคะ ไม่ได้ลวกวันนี้
เดี๋ยวมาพริกดิบเผ็ดเผ็ด
อืม เดี๋ยวทำให้มันเย็น ชิมดูซิหวานไหมพ่อ โอ้โห จะชิมแล้วนะคะ
ฮ้อน
นี่ร้อนร้อนร้อน เมื่อคืนนี้ได้น้อย เมื่อคืนนี้
ไปขโมยมาใช่
ไปเอาของยายแยงยังไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่นได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจ่าย
เขาก็ปลูกอ่ะ
น่าจะเอาของพระอาจารย์มามั้ง
หวาน
อร่อยเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเมนูกันเลยนะคะ ทุกคน ป้าพ่อนิ่มติดใจ น้องอันก็ว่า นึ่งเยอะๆหน่อย เพื่อนบอก
นึ่งแต่ยำมันหมดว่ะเฮ้ย
มันไม่มี มันหมดเท่านั้น นี่นะคะ วันนี้พ่อนิ่มก็ขุดปูเพิ่มนะคะสิบตัวเป็นยี่สิบนะคะ แล้วบังเอิญได้กบหนึ่งตัวนะพ่อนิ่ม
ร้อยกบ
กบน้อยนะคะ เอฟ ซี พอดี
กบไม่ใหญ่
พอดีใส่นี่แหละ ก็มีหอยประมาณสิบลูกนะคะ วันนี้เราจะทำอุปูใช่อืม จูบเอา นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้ว บกบกละถ้าเดือดก็จะใส่หอยแล้วก็ใส่กบไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้ว ใส่เลยค่ะพ่อ หอยลงไป นี่ สิบลูกไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าปูเราไม่เยอะ โอ้โห ตะไคร้นี่สุดยอดเลย จะได้ดึงออกง่ายเนาะ ทำยาวๆ
เออ รักก็จูบไม่รักก็จูบ
อืม นี่เดือดอีกที เดือดเข้านี้ก็ใส่กบเข้าไปนะคะ เนื้อกบก็ประมาณทัพพีหนึ่งนี่แหละ บางคนถ้ามีปลาก็ใส่ปลา เอาใส่เลยพ่อ เออ เออ นั่นแหละพ่อวันนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกที ดูว่าหอยสุกนะคะ กบสุก เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวคั่ว
เครื่องปรุงใส่หมดแล้วเนาะ
ใส่หมดแล้วค่ะโอ
โอ้มันแตกเลย้
ยนะคะ เหลืองอ้อยเลยนะนี่ เหลืองนี่คือเหลืองไอ้มันปู เนาะ อืม เขาจะใส่ใบชะพูนะคะ เพื่อดับคาวด้วย แล้วก็มีหอม เดี๋ยวไปเก็บผักกระแยงก่อนเด้อพ่อ
ทำกิน ไป
ค่ะ มาต่อนะคะทุกคน หอยสุกแล้วเนาะ หอยสุกกบสุกแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ นี่ไง อ้าว ใส่ข้าวคั่วเลยจ้าพ่อนิ่ม อือหือ เทลงเลยต่ำๆเลย เออ นั่นแหละรายการเลย คนให้มันเข้ากันนะคะ ข้าวคั่วกับ หอยกับอันนี้ ดึงออกเลยก็ได้เพราะนี่ไอ้นั่นน่ะ เพราะว่ามันหอมไปแล้ว
พอออก
อืม เอาไอ้ตะไคร้ออกเลย เออ มีกี่อัน สาม อืม เก็บออกเลย อือหือ น่าทาน นี่นะคะ เอา โอ้โห เอาผักมาเลยจ้า คราวนี้นะ ถ้าเอาเอาตะไคร้ออกหมดแล้ว
ผักอันนี้
พอดีเลย ใส่ประมาณทัพพีหนึ่งข้าวคั่ว นี่นะคะ มีผักกระแยง ใบชะพู แล้วก็ต้นหอมนะคะ เพื่อที่จะดับคาวต่างๆ อือหือ
มันไม่คาวแล้ว ข้าว ข้าวเดียวหมด
มันไม่คาวนะแต่คาวเดียวหมดเนาะ
อืม
อืม
ภาษาไทยแปลว่าแป๊บเดียว
ยุบแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะเตรียมใส่ ถ้วยได้ประมาณถ้วยใหญ่เนอะวันนี้มีหอยนะคะ มีหอยมีกบด้วยวันนี้
หน้าตา
อืมยั่วๆเลยอ้าวปิดแก๊สเลยค่ะสุกแล้ว ถ้วยมา นี่นะคะตักใส่เลยจ้าฮ้อนบ่พอ เอาลองไหม นี่
จ้ะ
ตักหมดเลยเนาะ
อืม
โอ้โห วันนี้ยิ่งน่าทานค่ะทุกคน
วันนี้ไม่เป็นน้ำคือวันนั้นเลย
เออ มันมีเนื้อเยอะเนาะมันมีเครื่องเยอะ
มันเป็นโอตัวอยู่
แบบนี้แหละทำข้าวตุ้ยเลย อืม หมดหม้อพอดีนะคะป๊าดเหมือนกับตวงมาไว้เลยนะพ่อ พอดิบพอดีเลยนะคะนี่
อ่ะ
ร้อนร้อนนะคะนี่นะคะ โอ้โหหมาผู้ใดเนาะบัดนี้ แต่ละวันมันต้องลองแบบนี้ได้
มันเป็นอันนั้นนะมันติด
นี่นะคะ เอฟ ซี มาค่ะมามามา มากินกับพ่อนิ่มนะคะโอ้ยร้อนมากเลยนี่ดีที่มันเป็นข้าวเย็นเนาะ
ควันทวด
อืมควันตุดตวดเลย
ข้าวเย็นแล้วมันค่ำแล้วมันก็เย็นเนาะ
อืม เหนียวนะพ่อข้าว กะหล่ำก็สุกคักปานหยัง สุกงอมนะคะกะหล่ำไม่ได้เขียวเด้อแบบนี้แหละบ้านเราก็จะนิยมกันแบบนี้นะคะนึ่งอันนี้เขาเรียกว่านึ่งกะหล่ำนึ่งเป็นถาดใหญ่เลยนะคะวันนี้เพราะว่าวันนั้นน้องอันบอกว่าน้อยไปแม่ จัดให้แบบเยอะๆหน่อย หอยอ้วนไหมพ่อ ยังไม่ได้จูบดูเนาะ
อืม คนหลุดตะพื้น
<laughs> มันร้อนตอนนี้นะ
เดี๋ยวมันหลักลวกปาก
ลูกชายก็มาแล้วนะคะเขาบอกว่าให้พ่อกินก่อน <laughs> เพราะว่ากลัวกล้องนะคะ
ไม่กล้าออกกล้อง
ไม่กล้าออกกล้อง แซ่บแล้วบ่ พอดีแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อืมไม่จางไม่เค็มนะคะ
ไป
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวลูกๆก็จะหิวนะคะ เอฟ ซี มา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 ค่ะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปถัดไปเด้อจ้ะ อ้วนไหม
อ้วน
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ